ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาซอยก้านลานนะครับผม ใช้ วงเดือนซอยนะครับผม ก้านลานเขาต้องแห้งแล้วนะครับค่อยมาซอยค่อยจะซอยง่ายนะครับถ้า มัน เปียกอยู่มันสดอยู่ซอยยากครับ ถ้ามันแห้งแล้วนะครับค่อยมาซอย แว่นตาผ้าปิดจมูก ซอยอย่าให้โดนเนื้อดำนะครับ ไม่ใช่ถึงเนื้อดำครับผม คนจับก็ระวังด้วยนะครับ คนจับกับคนซอยก็ต้องเข้าใจกันนะครับ
ไปดิ บีบ อย่าบีบไม้อันนี้เข้ามาดิ มันดึง
นี่ก็คือว่า
ฮ้อนบอกเครื่องฮ้อนบอกเลย
ไม้ก็ต้อง แห้งแล้วนะครับไม้ลานก็ต้องแห้งแล้ว ค่อยมาซอยนะครับผมค่อยซอยไงถ้าไม่สดอยู่ซอยยากครับ
อย่าไปจับอันเล็กเออ
โอเคครับผม สาธิตเป็นตัวอย่างนะครับ ในการซอยไม้ลานนะครับ ไว้เห็ดว่าวนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ